หนึ่งสองสาม
กล้องหลักตรงกลางเลยค่ะ
สักครู่นะ
ที่เยาวชนอย่างพวกผมเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารให้ถึงผู้ใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ยได้เข้าใจว่าวิดีโอเกมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่สื่อที่ มีเพียงแค่ความรุนแรงหรือว่าเป็นสื่อที่จัดมุมกล้องมีการจัดแสงอะไรพวกนี้ด้วยครับผม เป็น หัวหน้าของ การจัดกิจกรรม Smart Teen ครับผม
ของประเทศชาติด้วยกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวต่างๆ ในวันนี้ครับ ในช่วงนี้ผมอยากให้ทุกท่านครับ ได้เห็นความสำคัญอย่างหนึ่งครับ นอกเหนือจากการ
จะ ขึ้นไป เฝ้า
ดำเนินชีวิตนะครับของเด็กๆเยาวชนในทุกวันนี้มีความเปลี่ยน
ไม่ว่าจะเป็นสื่ออาชีพหรือสมัครเล่น การดำเนินงานเปิดเวทีการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้ง 5 ภูมิภาค จึงเป็นบันไดขั้นสำคัญที่จะนำทุกๆท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานกองทุน การจัดงานกองทุนนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เราอยากเห็นภาพของผู้ผลิตสื่อที่ดี เราอยากเห็นภาพของผู้เสพสื่อที่มีภูมิคุ้มกัน ดีเป็นสื่อสีขาว ดังนั้นการเปิดเวทีครั้งนี้จึงนับเป็นครั้งสำคัญมากๆที่เราจะนำเอาทุกๆความคิดเห็นของท่านทุกๆข้อเสนอแนะเข้ามาเป็นนกลไกในการปรับและพัฒนาการดำเนินงานของกองทุน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเปิดเวทีวันนี้คงจะได้รับข้อคิดเห็นดีๆจากทุกๆท่านที่มาอยู่ณวันนี้สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนใน 5 ภูมิภาคณบัดนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณท่าน
ท่านพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ครับและภาพที่3นะครับเพื่อความมีส่วนร่วม
เรียนท่านดร.ยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ท่านเนี่ยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่เก่งมาก นะครับที่เก่งที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ช่วยสนับสนุนผู้จัดการ <laughs> ปรบมือให้ท่านหน่อยครับเก่งจริงๆนะครับแล้วก็ ทำงานนี่สนุกมากนะครับผมไปพูดหลายที่ หลายคนลุกขึ้นถามเลยว่า
แค่นี้นะครับท่านก็จะได้ทำสื่อ แล้วก็ถ้าบอกว่าท่านบอกท่านไม่มีเงินทุนมีอยู่100 บาท collaborative grant เนี่ยคือทุนแห่งความร่วมมือกันเนี่ยนะครับทำงานเนี่ยท่านมีนิดมีหน่อยแต่เรื่องที่ท่านทำดีดีต่อสังคมเหลือเกิน เราก็สามารถสนับสนุนท่านได้
เปิดเนี่ยใจตกไปกับพื้นนิดหนึ่งไม่นิดอะเยอะเหมือนกันนะคะว่ากำลังทำอะไรกันอยู่
ผู้เขียนโครงการ ผู้เป็นนักเล่าเรื่องสามารถมาที่
ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมเองแล้วก็กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เราได้ตระหนักถึงปัญหาอันนี้เราได้มีการรณรงค์ส่งเสริมแล้วก็สร้างกลุ่มแกนนำเด็กเยาวชนคนใหม่ๆนะคะที่ให้มีการตระหนักรู้แล้วก็รู้เท่าทันสื่อในการที่เราจะรับสื่อหรือส่งต่อสื่อต่างๆในขณะเดียวกันค่ะเราพยายามที่จะสร้างเด็กกลุ่มเยาวชนเนี่ยให้เขาเป็นนักผลิตและสร้างสรรค์สื่อดีๆออกสู่สังคมเมื่อเด็กมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อแล้วเนี่ยเขาจะสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวหรือถ่ายทอดสื่อดีๆออกไปให้กับเพื่อนเยาวชนด้วยกันแต่สิ่งที่จะแตกต่างก็คือว่าความสนใจของกลุ่มเด็กในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีไม่เท่ากันบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีกลุ่มเด็กเยาวชนที่เขามีความเข้มแข็งหรือแข็งแรงในเรื่องของการผลิตสื่อการรู้การเท่าทันสื่อต่างๆแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าสถาบันการศึกษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราจะต้องให้การสนับสนุนหรือส่งเสริมเขาทำในสิ่งที่ดีๆการเปิดเวทีให้เด็กได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการแสดงออกในสิ่งที่ถูกที่ควรเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ในทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือแม้กระทั่งกองทุนเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญการเปิดเวทีให้เขาถ้าให้เขาได้มีการแสดงความนึกคิดความเห็นและเราให้ความรู้กับเขาเสริมศักยภาพเขาสิ่งเหล่านี้มันก็จะช่วยสังคมให้เกิดสื่อดีๆแล้วก็เกิดความรู้ความเข้าใจที่ดีไม่เผยแพร่ในสื่อสิ่งที่ไม่ดีหรือไปกระทบกับคนอื่น